สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงจักรยานไฟฟ้าสามล้อนะคะ รุ่น EDH 4.0 นะคะ อันนี้นะคะสามารถนั่งได้2คนนะคะ หรือว่าอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไปจ่ายตลาดนะคะ แล้วสามารถเวลาซื้อของแล้วงงหรือเปล่าว่าทำไมถึงไม่มีที่ใส่นี่นะคะ เราจะมาดูเราจะทำอย่างนี้ค่ะ นี่ แล้วก็จะเป็นที่ใส่ของแล้วเห็นไหมทุกคน แล้วก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำด้วยตรงนี้ แล้วก็เปิดประตูได้ด้วยนะคะ เป็นกิมมิคน่ารักน่ารักเล็กๆ แล้วก็นะคะ เวลาเราจะสตาร์ทนะคะ เราไม่ต้องใช้กุญแจเลย เราใช้รีโมทตัวนี้นะคะ แล้วก็กดตรงที่เป็นสายฟ้าตรงกลางสองทีดูหนึ่งสอง นี่นะคะมันก็จะเปิดแล้ว หน้าจอเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็เวลาเราจะกดปิดเราก็แค่กดล็อกค่ะ แค่นี้เลยมันก็จะล็อกให้เราแล้วนะคะ ตัวนี้มีเกียร์ทั้งหมด3เกียร์นะคะ เป็น1 2 3 3ระดับนะคะ แล้วก็มีเกียร์ D แล้วก็เกียร์ R ค่ะ เกียร์ D ก็คือเดินหน้า เกียร์ R คือถอยหลังนะคะ มีเหมือนรถทั่วไปเลย แล้วก็มีที่เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ อันนี้ แล้วอันนี้ก็เปิดไฟหน้ารถนะคะ อันนี้มีบีบแตรด้วยนะ นี่เห็นไหม นี่ดูข้างหน้าก็มีที่เก็บ เห็นไหมทุกคน นี่ ที่เก็บแบบนี้ก็จะมีล็อก สนใจนะคะ ถ้าสนใจสามารถมาดูได้ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ ตรงซอยพหลโยธิน 75 นะคะทุกคนอยู่ตรงข้ามเซียร์รังสิตเลย สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้นะคะ ร้านอยู่หน้าถนนเลยนะคะ ดูอยู่ตรงทางลงสะพานเลยค่ะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันได้ที่ร้านที่นี่นะคะ บ๊ายบาย